สวัสดีครับ ชื่อจิตรภูมิเมืองสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อโบ้ครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ พ่อรับราชการทหารนะครับ อยู่ใต้ครับ คิดเป็นห่วงอยู่ฮะ ว่าไม่รู้ว่าพ่อจะตายเมื่อไหร่นะครับ ที่เสียใจก็เดือนที่ผ่านมาพ่อก็โดนซุ่มยิงนะครับ เข้าที่ไหล่ ล่าสุดเพิ่งเจอพ่อนะ พ่อกลับมาพัก แต่ก็ลงไปภาคใต้แล้ว อยู่ดีพ่อก็พูดว่า จะเลิกเล่นดนตรีเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ เมื่อไหร่จะเป็นหลักให้ครอบครัว
น้ำตา ที่รินไหล จากความรักที่มีทั้งใจ สุดท้ายก็มันก็หายไป
ผมไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ อยากให้เขาเห็นว่าผมมีคอนเสิร์ต มีดนตรีมัน เป็นกระดูกให้ผมได้ มันแข็งแรงได้